สำหรับชาวราศีมกร ดาวเสาร์เดินเข้ามาทับลัคนาเป็นเกษตร เป็นตำแหน่งของความมั่นคงในรอบ 30 ปีจะมีแบบนี้สักครั้งหนึ่ง เป็นจังหวะที่คนมกรจะมีชื่อเสียง มีเกียรติ และบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สิน แต่ยังมีอีกจุดหนึ่งคือ ราศีใดที่มีเกณฑ์ดาวเสาร์ทับลัค โทษทุกข์นั้นทายเสาร์ในช่วงนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อย เพราะดาวเสาร์เป็นดาวของบาปพระเคราะห์นั่นเอง มีจุดที่ต้องเหนื่อยและจุดที่ต้องได้มาเช่นกัน เป็นจังหวะของชีวิตที่ต้องเหนื่อยยากก่อนแล้วจะดีขึ้น เพราะผลของเจ้าเรือนให้ความมั่นคงไว้แล้วนั่นเอง จังหวะดาวที่แสดงผลทั้งสองด้านคือ เสียก่อนแล้วจึงดีตามรอบวงการโคจรของดาวกระทบดาวดังนี้ จังหวะตั้งแต่วันที่ 3 เดือนธันวาคมถึงวันที่ 19 เดือนมกราคม เป็นจังหวะที่ดาวศุกร์ดาวคู่ศัตรูของดาวเสาร์เข้าไปกุมอยู่ร่วมกันในราศีมกร ดาวศุกร์และดาวเสาร์ถือได้ว่าเป็นดาวคู่ศัตรูใหญ่ คู่เสียเงิน คู่เสียรัก คู่ขัดแย้งตามช่วงเวลาดังกล่าวจะส่งผลให้คนมกรจะเหนื่อยในเรื่องงาน เหนื่อยเกี่ยวกับบุตรบริวาร ถ้ามองตามเจ้าเรือนของดาว ดาวการเงินเข้าปุตตะ ถ้าจะต้องมีเกณฑ์เสียเงินก็คงไม่พ้น เสียเงินให้กับบุตรบริวารของท่านเป็นแน่แท้ ในช่วงเวลาดังกล่าวมีวิธีแก้เคล็ดคือ ให้ซื้อของให้บุตรบริวารของท่าน จะถือว่าเป็นการเสียไปแล้วบุตรบริวารในที่นี้ยังรวมไปถึงลูกจ้างลูกน้องด้วยเช่นกัน หลังวันที่ 19 มกราคม 2565 ไปทุกอย่างจะดีขึ้น เพราะดาวศุกร์จะถอยออกมาพ้นจากดาวเสาร์ ในเรื่องของการเงินดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของการเงิน ในเดือนมีนาคม 2565 ที่จะถึงนี้ ถ้าท่านเปลี่ยนวิธีการหาเงินจะดีกับท่านมาก เป็นจังหวะที่ดาวการเงินของท่านต้องมีการเปลี่ยนแปลง เช่น ปกติทำเงินกับการขายหน้าร้านปกติ ก็ลองเปลี่ยนเพิ่มวิธีการหาเงินในโลกออนไลน์ หรือสิ่งอื่นใดก็ตาม และยังมีจังหวะที่ดาววินาศะเข้าไปอยู่ในภพการเงินของท่าน หมายถึง ความเสียหายที่เกี่ยวกับการเงินก็ส่วนหนึ่ง จะหมายถึงการทำรายได้จากความเสียหายก็ส่วนหนึ่ง หรือจะเป็นการลงทุนที่ได้รับความสำเร็จแบบผิดเป้าหมายก็เป็นไปได้
แต่ถ้าท่านประคองไปได้ในเดือนเมษายนจะดีขึ้นในระดับหนึ่ง และจะดีขึ้นอย่างมากเป็นจังหวะที่2ในเดือนมีนาคม เมื่อดาวราหูดาวการเงินของท่านเดินเข้าราศีเมษ เข้าไปอยู่ในเรือนของดาวธาตุลม ถึงตอนนั้นก็จะดีขึ้นอย่างมาก ให้อดทนกันอีกหน่อยนะครับ
ในวันที่ 14 มกราคมถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์เข้าไปอยู่ในราศีมกร เดินเข้าไปกุมกันกับดาวเสาร์ อาทิตย์ธาตุไฟ เสาร์ธาตุไฟ ถือได้ว่าเป็นดาวคู่ธาตุคอยสนับสนุนและส่งเสริมซึ่งกันและกัน ดาวอาทิตย์เมื่อ ดาวอาทิตย์มาจากเรือนที่ 8 คือเรือนมรณะเข้ามากลุ่มลัคนา มีเกณฑ์ที่ต้องระวังคือ ระวังความเหนื่อยล้าจากการทำงานที่จะเป็นผลเสียต่อสุขภาพได้ ในจังหวะดังกล่าวกิจการการกระทำใดๆที่ท่านต้องทำหรือท่านต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง ถ้าจะให้ผลดีอย่างเต็มที่ท่านจะต้องกระทำในทางลับ ปิดบังซ่อนเร้น การเข้าไปอยู่ในเบื้องหลังจะยังผลดีให้กับท่าน เป็นจังหวะที่ไม่ควรเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างให้มากนักนั่นเอง ในด้านของความรักสำหรับคนคุยคนที่ไม่ชัดเจน ดาวศุกร์ดาวของความรักเดินเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศะในช่วงวันที่ 19 มกราคมถึง 22 กุมภาพันธ์ยังเป็นจังหวะมีเกณฑ์ที่ต้องคิดมากปวดหัวในเรื่องของความรัก รักยังไม่ค่อยราบรื่น พูดจาไม่เข้าใจกัน ยังไม่ใช่จังหวะอันดี ให้อดทนกันไปก่อน มีอะไรก็ปรับความเข้าใจกันไป หลัง 22 กุมภาไปถึงจะดีขึ้น สำหรับคนโสด ดาวจันทร์เป็นดาวปัตนิของท่าน และดาวพฤหัสเป็นดาวคู่ธาตุของดาวจันทร์ ในจังหวะนี้ดาวพฤหัสเดินอยู่ในเรือนของราหู ราหูหมายถึงต่างถิ่นและแดนไกล และเมื่อมองดูดาวศุกร์เป็นดาวของความรัก เดินเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศะของท่าน จึงมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่า คนโสดจะพบรักทางไกล พบคนต่างถิ่น หรือพบรักจากโลกออนไลน์ แต่ก็ยังเป็นความรักที่ต้องเรียนรู้กันอีกยาวไกล ระยะเวลาจะเป็นตัวบอกว่าจะไปกันต่อในรูปแบบไหน สำหรับวันนี้โชคดีลาไปก่อน สวัสดีครับ รบกวนช่วยกด Subscribe กดไลค์ให้ช่องด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีครับ ขอบคุณครับ